ตาไม่ร้องไห้ทั้งเรื่อง
การเสื้อเลอะการ
เล่น พี่เก่ง
ที่บนเวที
เก่งค่ะ
เหรอ
พี่กันเถอะนะ
พี่เขาบอกว่าเขียวเหรอคะ ใจ
ครับผมนี่เป็นบรรยากาศของ หลังจากที่เราไปดูละครเวทีมาแล้วครับรักจับใจจับใจไหมครับ
จับใจมากค่ะทำท่าสิคะ
นี่ผมเต้นได้ ชอบมาก
ไม่ซีเรียสอันไหนก็ได้ ส่งมา ไม่ซีเรียสอันไหนก็ได้
ซิวซิวมาเดี๋ยวช่วยแจกค่ะ
ไม่ดูอย่าให้มีลายเซ็น
หมดยังเนี่ยเขาพูดอยู่เนี่ย
ได้กันยังครบยัง
มืดมากเลยว่ะ
ปี
เฮ้ยของใครวะซิว ของใครอะ เดี๋ยวจิ๊กก็จะแผ่นหนึ่งที่บ้านมีเยอะ พี่น้อง ขอแผ่นเด้ เดี๋ยวสไลด์ไว้10 แผ่นเลยพี่น้อง
ก็ต่อยอ่ะ
ถ่ายไหม เซ็นไหม
เซ็น
ส่งมา เขาไม่เคย ส่งมาเลยเซ็น
เอาเปล่า
ลุกไปลุกไปลุก
เอาเปล่าเอโอเอาเปล่าโอเอาเปล่า
เอา